ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลนะครับ ก็ช่วงนี้เนาะ ก็มีภารกิจที่ต้องทำเยอะแยะหลายอย่างเนาะ ก็เลยมาทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมช้าไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ลืมเนาะ ไม่ลืมที่จะทำให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ สูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ สูตรที่ลุงให้ไปก็เข้าหลักร้อย หลักร้อยกับหลักสิบเนาะ <coughs> ขออภัยนะ <coughs> ส่วนหลักหน่วยนะครับ ก็พลาดไปแต้มหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าสูตรที่ใช้เนาะ ถือว่าใกล้เคียงนะครับนะ เกือบเข้าเนาะ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ งวดถัดไปนะครับ สำหรับสูตรงวดวันที่ 1 ธันวาคมนี้เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูสูตรหวยรัฐบาลไทยกันนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ รางวัลที่ 1 ก็คือ 557 990 เนาะ เลขท้ายสองตัวก็คือ 14 นะครับ สามตัวหน้า สามตัวหน้าครั้งที่ 1 ก็คือ 412 นะ แล้วก็ครั้งที่สองก็คือ 346 เนาะ ส่วนสามตัวท้าย สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือ 778 เนาะ แล้วก็ครั้งที่สองก็คือ 961 นะครับ <coughs> การหาสูตรนะครับ ก็จะใช้กลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้เนาะ มาหาผลลัพธ์นะครับ โดยจะใช้การหาผลลัพธ์สามแถวเนาะ แถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้หลักสิบเนาะ หลักสิบเลขท้ายสองตัวนะครับ หลักสิบก็คือ 1 เนาะ ก็คือ 1 นี้ แล้วก็หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ สามตัวท้ายครั้งที่สองเนาะ อันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองก็คือตัวนี้เนาะ ก็คือ 6 นะครับ 1 บวก 6 เนาะ แถวต่อมาเนาะ แถวที่สองก็จะใช้หลักสิบเนาะ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือ 9 เนาะ 9 ตัวนี้นะครับ กับหลักร้อย หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ ก็คือ 3 9 กับ 3 เนาะ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแถวนะครับ ก็เอารางวัลที่หนึ่งเนาะ รางวัลที่หนึ่งใช้หลักแสนกับหลักพันนะครับ หลักแสนกับหลักพันก็คือตัวนี้เนาะ คู่นี้ 5 กับ 7 เนาะ นี่นะครับ ก็ได้ กลุ่มตัวเลขที่จะมาหาผลลัพธ์แล้วเนาะ ทีนี้ก็มาดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ 1 บวก 6 เป็น 7 เนาะ เป็น 7 บวก 1 เป็น 8 ลบ 1 เป็น 6 เนาะ ตัวนี้ 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 1 เป็น 3 ลบ 1 ลบ 1 ก็เป็น 1 เนาะ 5 บวก 7 5 บวก 7 เป็น 12 12 บวก 1 เป็น 3 ลบ 1 ก็เป็น 1 เนาะ ก็ได้กลุ่มผลลัพธ์เรียบร้อยเนาะ ก็จะมาหาเลขเด่นเนาะ หาเลขเด่นแล้วก็วางชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็เด่นเนาะ งวดนี้นะครับ ลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ 2 7 6 แล้วก็ 8 เนาะ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดู ชุด 2 ตัวเนาะ ก็จะใช้แบบ จับแบบ 9 ประตูเลยนะครับ ก็จะมี 16 17 18 เนาะ 26 27 28 36 37 38 เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุด 3 ตัวเนาะ ชุด 3 ตัวก็จะมี 127 137 216 228 แล้วก็ 236 เนาะ ก็นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะ ที่ได้มาจากการวิเคราะห์ วิเคราะห์จากกลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้เนาะ ก็ได้ผลลัพธ์มา พี่น้อง FC ก็มองนะครับ มองผลลัพธ์ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้เนาะ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้เนาะ ก็สามารถจัดชุดเพิ่มเติมได้ ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ลักษณะนะครับของการวางตัวเลขนะครับ ในงวดนี้นะ ลุงตั่นก็จะใช้การวางชุด 2 ตัวเนาะ ก็จะใช้รูปแบบวางแบบ 9 ประตูเนาะ ให้กับพี่น้องได้ลุ้นกันนะครับ ส่วน 3 ตัวก็เหมือนเดิมนะครับ ลุงให้ไป 5 ชุดนะครับ ก็ลุ้นกันเนาะ ว่าจะเข้าอีกงวดหรือไม่เนาะ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับ น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ